ทุกคนวันนี้ออนจะมาแนะนำหนังสือนะคะสำหรับเรียนแกรมมาภาษาเยอรมันนะคะ อยากจะบอกว่าดีมากๆนะคะ นั่นก็คือเล่มนี้นั่นเอง เป็นแกรมมาแบบเน้นๆเลยนะคะ ตั้งแต่ A1 จนถึง B1 เลยนะคะ แล้วก็มีเฉลยด้านหลังด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบทำไปแล้วอยากจะเช็คเฮ้ยมันเช็คยังไงนี่นะคะ มันมีเฉลยด้านหลังนะว่าหน้าอะไรข้อไหนเฉลยคำตอบคืออะไรนะคะ แล้วก็มีแบบการฟังด้วยนะคะ ก็คือสามารถโหลดแอปตรงเนี้ย มันก็จะมีบางข้อที่แบบในการฝึกฟังเนาะเราก็สามารถโหลดมาทำลองทำได้นะคะ อยากจะบอกว่าดีมากๆในการฝึกเหมือนเป็นการทำข้อสอบไปในตัวด้วยนะ แล้วก็มันก็จะบอกเลยนะว่าแบบแกรมมาอันเนี้ยเป็นของระดับไหน A2 นะ อันเนี้ย B1 นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเรียนที่โรงเรียนไม่รู้เรื่องนะคะ เราสามารถมาอ่านเองลองฝึกทำมันก็ทำให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ฝึกเหมือนแบบฝึกไปการทำข้อสอบไปในตัวด้วยนะ คือมันก็จะมีแบบฝึกหัดต่างๆนะคะ ให้ลองทำ อันเนี้ยคือออนคือแบบเนี่ยทำจริงนะ ลายมือก็อาจจะไม่ได้สวยนะ คือลองทำจริงนะคะ แล้วก็แบบอยากจะบอกว่ามันช่วยมากๆนะคะ ในเกือบทุกๆ part เลยอย่างที่บอกคือฝึกฟังนี่ เราก็ฟังในนี้เนาะ แล้วก็อ่าน แล้วก็สามารถอ่านแล้วก็เติมคำได้นะคะ แล้วก็ฝึกเขียนมันก็จะแบบเราก็จะรู้แล้วว่า grammar B1 เนี่ยมันเป็นแบบไหนแล้วควรเขียนอะไรยังไง คือการสอบนะคะ ในเฉพาะการเขียนหรือการพูดเนี่ย คุณควรใช้ grammar B1 เท่านั้นนะคะ ถึงจะผ่านเนาะ ออนก็ใช้หนังสือตัวนี้นะคะ ในการดู grammar เนาะ แล้วก็มาเขียนการแนะนำตัวนะคะ ที่ออนเคยพูดไปเนาะ เป็นคลิปนี้เนาะ ที่ว่าการพูดแนะนำตัวทำยังไงให้ได้คะแนนดีนะคะ คือควรดูว่าเฮ้ย grammar ของเขามีอะไรบ้าง แล้วเราก็มาแบบปรับเปลี่ยนในการแนะนำตัวโดยใช้ grammar ของ B1 ทั้งหมดนะคะ จะทำให้เราผ่านนะคะ มันดีอ่ะ คือฉันฝึกเขียนจริงๆนะ แล้วมันดีมากๆนะคะ แล้วออนก็จะเก็บไว้นะ เพราะว่าถึงแม้ตอนนี้จะสอบผ่านแล้วนะคะ ก็ข้อมูลก็คืนครูไปบางส่วนเนาะ แต่ว่าถ้าหยิบเล่มนี้มาอ่านมันก็ยังแบบยังเรียนได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปดูกันนะคะ